สวัสดีครับ รายการเซียนมวยตัวปลอม กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปคุยกัน ONE 169 ที่เพิ่งเกิดขึ้นไปเมื่อวันเสาร์เช้าที่ผ่านมานะครับ คู่เอก คู่รองและคู่ 3 ก็ ไม่ ก็ต้องบอกว่า นิดนึงนิดนึงนะครับจอชทอมสันจะบอกเสมอครับว่าพอดแคสต์ฝรั่งก็บอกว่าจะทำโชว์เนี่ยนะ ต่อให้คู่ประกอบรายการคุณเนี่ยจะดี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 ขึ้นมาเท่าไหน แต่ถ้าคู่เอกคุณมากล่อยเนี่ยคือจบนะครับ อารมณ์ของ ONE 169 เป็นสไตล์นั้นนะครับ ในความคิดผม ผมก็เห็นด้วยกับคำพูดนี้ ผมคิดว่ามันเป็นสไตล์นั้นอนาโตลีมาริคินแพ้รุกรุกไปนะครับ รถถัง เราคุยกันแยกเป็นส่วนตัวของเขาไปเลย เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีอนิซ่าแม็กเซนกับแจ็คกี้บุญทาน ก็ได้แชมป์คนใหม่ไป เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ เริ่มเลย คู่ที่ 1 เป็นอนาโตลีมาริคินเจอกับโอมารุกรุกคานนะครับ พอมันดูแบบจืด แล้วก็ไม่มีอะไรลักษณะนี้ แล้วผลการตัดสินเนี่ย ยังออกมาเป็นสไตล์แบบ split decision คือ 1 เสียงให้มาริคิน และอีก 2 เสียงให้ โอมารุกรุกคานนะครับ เพราะฉะนั้นถือโอกาสทวนของเก่า มาดูหลักเกณฑ์การตัดสิน MMA ของ One Championship กัน หลักเกณฑ์การตัดสินของ One Championship นั้นไม่ได้นับเป็นยกต่อยกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย5ยกที่ครบไปมาเนี่ย ตัดสินในภาพรวม โดยมี ลำดับความสำคัญจากบนลงล่างดังนี้นะครับ ให้คะแนนเทไปทางด้านนี้เยอะสุดคือ เกือบโดนน็อกเอาท์ เกือบโดนจับให้ยอมแพ้รองลงมาคือความเสียหายบาดเจ็บที่เกิดขึ้น การบาดเจ็บภายใน การบาดเจ็บสะสม การบาดเจ็บภายนอก รองลงมาคือภาพรวมของการโจมตีและยุทธวิธีบนเวที การควบคุมบังคับและตำแหน่งที่เหนือกว่าเวลานอนสู้ ต่อมาการกดคู่ต่อสู้ลงพื้นได้ take down หรือป้องกันการโดนกดลงพื้นได้ take down defense และข้อสุดท้ายคือความดุดันนะครับ ที่เด็ดที่สุดของโอมาขานที่ทำกับมาริคินคือตอนที่โอมาขาน ยกมาริคินขึ้นไป 109 โล ยกจะทุ่มลงพื้นป้าบโอ้โห ช็อตนี้ช็อตเดียวนี่ผมใจเต้นเลย สุดยอด โอมาขานลกๆ แข็งแรงสุดๆ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ได้รับความรู้สึกเลยก็คือ โอเค ตอนแรกเนี่ยผมไม่มี ติดขัดอะไรกับการที่กติกา MMA จะมาสู้กันในบนเวทีสี่เหลี่ยม นะครับ ผมไม่ได้ขัดอะไร ผมดูได้นะครับ สมัยก่อนไพรหรือว่าไรซินในปัจจุบันเนี่ย ก็ยังใช้เวทีสี่เหลี่ยมแบบนี้อยู่ แต่พอมาเป็น รกๆและอนาโตลีมาลิคินก็ต้องยอมรับว่า กรงน่าจะเหมาะกับเฮฟวีเวทมากกว่า ถ้าคนที่ยิ่งแบบใช้วิธีการปล้ำเยอะๆเนี่ย ผมว่ากรง โอเคกรงเหมาะกว่าจริงเวลาโดนทุ่มโดนอะไรไปปลอดภัยกว่าแบบ ไม่ตกเวทีไป อะไรอย่างเงี้ยนะครับปุ๊บพอมาดูหลักการการตัดสินของวันแล้วปุ๊บทุกคนดูว่าไงมั่งนะครับคือภาพรวมเนี่ยคือ มาลิคินจะพยายามต่อยต่อยเสร็จก็เข้าไป ดัน control ไว้โอมาข่านก็แบบไม่ยอม เรียกว่าไงอ่ะก็ปล่อยให้มาลิคินดันแล้วก็โดนจับแยกไม่ยอมแบบปล้ำทำมาให้ตัวเองกลับมาอยู่ในตำแหน่งได้เปรียบ แล้วก็มีแบบแลกหมัดกันบ้างนิดหน่อยแล้วก็ ลงไปดันเข้ามุมกันเหมือนเดิมอะไรเงี้ยมาลิคินดูเหมือนจะแบบเดินหน้ามากกว่าแต่โอมาข่านก็แบบ มันเดินหน้ามาก็ทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มียกสุดท้ายที่มาลิคินพยายามเดินแล้วโดนหมัด เปรี้ยงไป ก้นแตะพื้นไปทีนึงซึ่งผมคิดว่าถ้าแบบดูจากข้อพวกเนี้ยที่เรา หลักเกณฑ์ของเขาเนี่ยกรรมการอาจจะให้จาก คนที่ให้โอมาข่าน2เสียงเนี่ยอาจจะดูจากช็อตนี้ก็ได้ว่าแบบอันนี้คือความเสียหายที่เกิดขึ้น มันเป็นต้องคะแนนต้องเทไปตรงนี้ หรือเปล่าเขาเนี่ยดูยากแล้วนะครับแต่ส่วนตัวผมอะตาผมให้มาริคินนะ อะไรอย่างนี้แต่ว่ามันออกมาอย่างนี้ก็ แล้วแต่ จะไป rematch หรือว่าจะอะไรก็ได้นะครับไม่ติด รถถังกับจาคอบสมิธ รถถังเหนือกว่าเยอะแต่ว่าที่ผมก็คือคุยไปครั้งนี้แล้วผมไม่ได้ชอบรถถังสไตล์นี้ผมไม่ได้ชอบรถถังสไตล์เล่นผมชอบรถถังที่เจอกับซุปเปอร์เล็ก ผมชอบรถถังที่เจอกับแฮกเกอร์ตี้ภาค2ผมคิดว่ารถถังกับแฮกเกอร์ตี้ภาค2เป็นรถถังในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะครับใครกลับไปย้อนดูได้รถถังแฮกเกอร์ตี้ภาค2คือ ไม่มีกลัวแฮกเกอร์ตี้เลยเดินหน้าเก็บอาวุธแล้วต่อย นะครับคือแบบไม่กลัวฝรั่งคนนี้เลย ต่อมามาดูคู่อานิซ่าแม็กเซนกับ แจ็คกี้บุญทานนะครับเหมือนเดิมครับพอมันกล่อยๆเนี่ยเราถือโอกาส มาทวนของเก่ากันนะครับหลักเกณฑ์การตัดสินกติกาคิกบ็อกซิ่งของ ONE Championship เนี่ยครับมันเขียนเหมือนกับมวยไทย เดะๆเลยคือหลักเกณฑ์การให้ตัดสินคือ โดนนับคะแนนจะเทไปแล้วความเสียหายบาดเจ็บที่เกิดขึ้นบาดเจ็บภายใน สะสมและภายนอก ปริมาณการโจมตีที่ชัดเจน แล้วก็ความดุดันและยุทธวิธีบนเวทีตำแหน่งการต่อสู้ที่เหนือกว่าคือเดินกดดันมากกว่าหรือเปล่านะครับ คืออานิซ่าแม็กเซนเนี่ยผมว่าเทรนเนอร์เขาอ่ะก็ไม่พอใจการตัดสินนะประท้วงว่าแบบเอ้ยเทรนเนอร์เขามองว่านักมวยเขาชนะแต่กรรมการมองว่า แจ็คกี้บุญทาน3เสียงเลย ที่เกิดขึ้นบนเวทีก็คือแจ็คกี้มันดูต่อยได้ชัดเจนกว่าหนักแน่นกว่านะครับ แต่อานิซ่านี่สไตล์แบบน่าจะเป็นแบบ ถ้าเป็นคิกบ็อกซิ่งที่ตัดสินด้วยแบบ number of clean shot เนี่ยอานิซ่าอาจจะได้ก็ได้นะไม่แน่ สไตล์อานิซ่าน่าจะเหมาะ กับพวก clean strike มากกว่านะครับ แล้วมันต่อยกันแล้วมันค่อมตลอด มันต่อยกันแล้วมันคิกบ็อกซิ่งจริงๆมันห้าม clinch มันห้ามมาชนกันปล้ำมันต้องแยกออกไว้ แต่พอแจ็คกี้ออกหมัดปุ๊บแล้ว มันเข้ามาคลุกกันแล้วมัน clinch ตลอดเลย มันก็เลย เบื่อกันไปนะครับผม อ่ะ เราหมดคู่ที่ไม่มี firework แล้ว ซึ่งผมคิดว่าที่เหลือทั้งหมดของ ONE Championship คู่ประกอบรายการนะครับ มัน เด็ดๆทั้งนั้นนะครับ ผมขอแยกเป็นมวยไทยกับ MMA นะ ขอเริ่มที่ MMA ก่อนนะครับ MMA เนี่ยถ้าไม่นับอนาโตลีมาลิคินเนี่ยนะครับ คือ finish หมดเลยนะ submission หมดเลยนะครับ ผมคิดว่าคนที่ชอบดู MMA มาก ๆ แล้วก็มีความคิดในใจว่าแบบ สักครั้งหนึ่งอยากจะดู UFC สด ๆ ในชีวิตสักครั้งหนึ่งนี้เนี่ยนะครับ แต่การที่จะได้ดู UFC สด ๆ เนี่ย แล้วได้ดูคู่ที่แบบดีๆ นักกีฬาดัง ๆ เนี่ย มันยากมาก ถ้าคุณแบบไม่มีวีซ่าอเมริกาอยู่แล้ว คุณจะไปขอวีซ่า คุณจะไปซื้อตั๋วเครื่องบิน แล้วคุณจะไปเที่ยว แล้วคุณจะซื้อตั๋วไปดู UFC ในรายการนั้นเนี่ย แล้วก็ไม่รู้ว่าแบบมันประกบคู่มันเป็นยังไงเนี่ย ผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ เรียกว่าไงนะ เกินเลยหรือว่าแบบฟุ่มเฟือยไปหน่อยนะครับ UFC มาแถบเอเชียไหมมา แต่ก่อน UFC ชอบมาสิงคโปร์ แต่ปีนี้ UFC ไม่มาสิงคโปร์แล้วนะครับ ปีนี้ UFC ไปมาเก๊าแทน แล้วก็อีกที่หนึ่งคือที่อาบูดาบีนะครับ ตอนนั้นชาลส์โอลิเวล่าแข่งกับมาคาเชฟ ผมแบบ เรียบร้อยแล้วคิดในใจว่าไม่ได้แล้ว ต้องไปเที่ยวอาบูดาบี เราจะไปดู มาคาเชฟกับชาลส์โอลิเวล่านะครับ ตัดสินใจ buy ซื้อ ticket นะครับ เข้าไป ปึ้ม ไม่ได้เจียมเนื้อเจียมตัวอะไรเลย ตั๋วมันคงเต็มตั้งแต่ชั่วโมงแรกอะนะ มันคือแบบโอ้โห UFC คือขายดีขนาดนั้น จะไปดูที่สิงคโปร์ครั้งล่าสุดที่สิงคโปร์มา คิดว่าอยากจะไปดูเหมือนกันแต่ประกบคู่มาเวลามาเอเชียเนี่ยสิงคโปร์เนี่ยคือไม่ได้เอาตัวดังๆ มากๆมา เอาแม็กซ์ฮอลโลเวย์กับโคเรียนซอมบี้มา คิดในใจว่าโอ้โหถ้าโอลิเวล่ามาเนี่ย จะไปดูที่สิงคโปร์นะครับ แต่ผลปรากฏ แม็กซ์ กับโคเรียนซอมบี้ดันออกมาดีแบบโอ้โหเสียดายเลยลูกนี้น่าจะไปสิงคโปร์นะครับ ปีนี้มามาเก๊านะพฤศจิกายนรู้สึกถ้าจำไม่ผิดยังไม่ได้เช็คนะครับผม พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ ผมคิดว่าคนที่อยากดู MMA เนี่ย ถ้าเป็นคนไทยด้วยกันนะ เรารู้อยู่แก่ใจว่า ถ้าเราอยากดู MMA ระดับสูง เราก็ต้องมาดูของ ONE Championship นะครับ และผมคิดว่าตั้งแต่มี MMA ที่มาจัดแข่งขันที่เมืองไทยเนี่ย ครั้งนี้ทักษะสูงสุด ดีสุดนะครับ อายากะออกมาฟึบเจอกับมาคาเรน่า ลงไปปล้ำกันแป๊บหนึ่งอายากะแบบ Advanced Position เอาแขนหนีบเข้าขาแล้วหักเลยอะ่ะ โอ้โห เห็นเต็มเต็มตาเลย แขนบิดไปเลยแบบโอ้ยังโหดนะครับอายากะ submission ได้เงินไป 50,000 ดอลลาร์ร้องไห้ โอ้โห สุดปุ๊บ แล้วมาเป็นยังไง buchecha กับอาเมียอารักบาลีนะครับ อารักบาลีนี่ก็คือเป็นแชมป์สไตล์เขาคือมวยปล้ำใช่ไหมยังไม่ได้เช็คนะ แต่อย่างเงี้ย buchecha BJJ สายดำนะครับ แล้วแบบมาปุ๊บ takedown กันเลยฟับปล้ำกันไปปล้ำกันมา สู้ได้อยู่พอได้มันก็ไม่ได้แบบเสียเปรียบขนาดนั้น แต่พอแค่จังหวะที่อาเมียจะแขนสองข้างติดพื้น เพื่อที่จะแบบถ่ายน้ำหนักให้ลุกขึ้นนะ buchecha ตะครุบเลย ตะครุบล็อกคอเลยฟับ เรียบร้อยล็อกคอ tap อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็adrianomoraes กับแดนนี่คิงการ์ดโอ้แดนนี่คิงการ์ดนี่ผมว่าใช้ได้นะ ผมก็ยังไม่ดูย้อนหลังนะ แต่แบบ เฮ้ย เก่งใช้ได้อะแล้วแบบก็ปล้ำเก่งนะอาเดโนเนี่ยรู้อยู่แล้วคือคนที่ชนะมาติเมาใช่ไหมฮะ แล้วมาแบบคือครั้งนี้ผมอยากดูอาเดโนมาก เพราะเรารู้อยู่แก่ใจว่าไมตี้เมานี่คือตัวแทนของ UFC แล้วการที่แบบ ถ้าเราคิดว่า UFC คือมีนักกีฬาระดับสุดยอดที่สุดใช่ไหมครับ แต่ไมตี้เมาแพ้ให้คนเนี้ยก็แสดงว่าคนนี้มันต้องมีทักษะสุดยอด แค่มันไม่ได้แข่งใน UFC เท่านั้น แค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็มาปุ๊บ ยกหนึ่ง takedown สู้กัน ผมก็เห็นเลยว่าแบบมีช็อตหนึ่งไออาเดโนเนี่ยมันก็ looking คือแบบจ้องที่จะ finish อยู่แล้วจะจับใส่ triangle นะครับ ไม่ทัน แล้วพอมายก 2 ปุ๊บ มันปล้ำลงไปแป๊บหนึ่ง แล้วแดนนี่คือแบบเหมือนกันเหมือนเดิมเลยจังหวะอยากจะลุกกลับลุกขึ้นมาสู้ใหม่อาเดโนล็อกคอกิโยติน ฟึบขึ้นมา ผมเห็นกิโยตินล็อกเข้าไปแล้วฟึบผมลุกจากเก้าอี้เลย เพราะว่ากลัวกลัวบางคนข้างหลัง ลุกจากเก้าอี้มา side step ไปอยู่บนไดแล้วแบบชูมืออยู่คนเดียวอะนะครับ แล้วพอเห็นแบบอาเดโนล็อกกิโยตินปุ๊บ แล้วอาเดโนมันกระโดดกระโดดอุ้มอะกระโดดกระโดดงับงับเท้าแล้วเพิ่ม torque อะโอ้โหผมแบบวืบแบบโอ้สุดยอดเคยเห็นแต่ในไฮไลท์ไอ้อย่างเงี้ยกระโดดกิโยตินแล้วแบบกระโดดล็อกตัว แล้วเห็นจริง ๆ กับตาวันเสาร์ที่ผ่านมาโอ้อย่างฟินนะครับบอกเลยฟินมาก แล้วก็ tap แพ้จริง ๆ นะครับโอ้โหแล้วถ้า มาริคินกับลุกๆมีน็อกนะ MMA วันนั้นคือ perfect นะครับเสียดายมากเสียดายมากเสียดายมากนะครับแล้ว เป็นยังไงครับอายากะ 50,000 ดอลลาร์ buchecha 50,000 ดอลลาร์ อาเดโน ไม่ได้ ทั้งที่จริงๆแล้วอาเดโนเนี่ย จับยอมแพ้ submission น่ะสวยสุดเลยเทคนิคสูงสุด นะครับไม่ได้ 50,000 ดอลลาร์อาเดโนมันยกมืออย่างนี้ใส่มิชเลยแบบเฮ้ยเงิน 50,000 อยู่ไหน มิชกำลังจะลงเวทีไปบอกว่าไม่มี 50,000 นะครับ แล้วเราก็เมื่อคืน RDR ชนะ ที่ UFC ไงนะครับแล้วก็ผมก็ไปถ่ายดูคอมเมนต์นะครับโอ้โหพี่ชาตรีดังมากที่อเมริกานะ ดังในเรื่องที่ว่าแบบดูแลนักกีฬาไม่ดี กับแบบจะเจ๊งดังอยู่2อย่างครับทุกคนพิมพ์มาเหมือนกันหมดผมก็ไม่รู้ว่าโอ๊ยใครไปทำข่าวอย่างนี้วะ ไอ้เจ๊งไม่เจ๊งเนี่ยไม่รู้แต่ดังเรื่องที่แบบ ดูแลนักกีฬาไม่ดีนี่คือคนคอมเมนต์อเมริกาเป็นอย่างนี้ทุกคนครับผมแบบ นะครับแต่มีคนมาสู้ให้ด้วยนะมีคนมาสู้ว่า ไอชอนโอมาลี่ของคุณน่ะ เจอ แฮกเกอร์ตี้เจอซูเปอร์เล็กเนี่ยไม่พ้นยกหนึ่งอ๋อน่าโอ้โหคนไทยหรือเปล่าวะนั่นนะ <laughs> นะครับพี่ชาตรีดังในด้านนี้ดังในชื่อเสียงไม่ดีที่อเมริกานะครับแล้วทำไมอาเดโนไม่ได้มีคอมเมนต์หนึ่งเขียนว่า ไอ รายละเอียดในสัญญานักกีฬาเนี่ยที่มันเล็ดลอดออกมาว่า ONE Championship แบบหยุมหยิมมีข้อกำหนดเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่ามาจากอาเดียโนนะครับผมก็แบบจริงหรือเปล่าเนี่ย จริงหรือเปล่าเนี่ย แต่ก็ไม่รู้ยังไงแต่อาเดโนอดทั้งที่ sub สวยสุดนะครับ เรามาคุยกันมวยไทยบ้าง อาลีฟกับวอเตอร์กอนซาเวสไปไม่ทัน นะครับเข้าไปทันคู่อายากะแล้วก็ เลยไม่ดูอาลีฟชนะไปใช่ไหมครับดูอายากะเสร็จมาเลยราบ้ากับ เอ็ดดี้อาบาโซโลเอ็ดดี้อาบาโซโลนี่เป็นคนอเมริกันนะครับ แล้วราบ้านี่ก็คือถ้าจำกันได้คือคนที่ แถมเข่าให้กับเสมาเพชรไปนะครับแล้วก็เส rematch กัน ไอ้ราบ้านี่โดนตาช่างอัดจนเละนะครับเสมาเพชรต่อยเข้าคาง เสมาเพชรได้ 50,000 สบายใจเฉิบ พอมาขึ้นมาดูเวทีแล้วเนี่ย ก็เข้าใจแล้วแบบตอนนั้นไอ้ลาบ้าเนี่ยมันทำน้ำหนัก65ได้ยังไงลาบ้าตัวจริงคืออย่างใหญ่ กล้ามเนื้อชัดมากนะครับต่อยกันแรกๆเอ็ดดี้ก็แบบมาดีเดินลุกลุกไปลุกมาโดนนับแรกไปปังโอ้โหเรียบร้อยเลยโอ้โหเอ็ดดี้สู้ไม่ได้เว้ย นะครับพอมายก2ปุ๊บเอ็ดดี้ก็เลิกเดินแล้วพยายามสู้ตรงกลางนะครับพอไปมาเอาลาบ้าเหนื่อย พอลาบ้าเหนื่อยปุ๊บเอ็ดดี้เริ่มลุย ลุยเสร็จปั๊บโดนมาอีกปังโดน2นับโอ้โหหมดกันอุตส่าห์เชียร์เอ็ดดี้นะครับมายก3เหมือนเดิมเอ็ดดี้ก็ไม่ได้เร่งแต่ลาบ้าแรกๆมาก็สดชื่นแล้วพอ เริ่มไปสดชื่นแป๊บเดียวก็ดูเลยรู้ว่าลาบ้าเหนื่อยแล้วคราวนี้เอ็ดดี้ลุกไล่ใช่ไหมได้ฮุกซ้ายมาปึ๊บ ลาบ้าแบบเข่าทรุดลงไปฟับ คิดเฮอีกแล้วผมลุกขึ้นมาเฮแล้วโอ้ยเอ็ดดี้สู้ตายเหลือเร็วเร็วเร็วนะครับไม่ทันโอ้โหเอ็ดดี้ก็รู้ตัวว่าแบบโบกไม้โบกมือให้แฟนมวยว่าเนี่ยผมมาสู้นะเห็นมาพวกคุณเห็นผมไหม พวกคุณเห็นผมมาสู้หรือเปล่าผมไม่ได้ยอมแพ้ง่ายๆนะโอ้โหคือแบบแพ้ไปแต่แบบชนะใจตัวเองว่าแบบ มาสู้ได้นะครับ buchecha มาโอ้โห 3A เปยเหมียนนะครับ ผมไม่เคยทัน 3A สมัยที่เขา5ยกนะมีใครช่วยบอกผมได้ไหมว่า 3A ตอนหนุ่มๆเขาเก่งระดับไหนผมอยากรู้ตัวจริงคืออย่างเก่ง นะครับนี่คือ41หรอ นะครับสู้ด้วยประสบการณ์สู้ด้วยจังหวะมวยนะครับคือแบบเปยเหมียนเนี่ยมันเป็นพวก ออกหมัดเยอะ volume ในการโจมตีคือแบบอาวุธเยอะสไตล์คิกบ็อกซิ่งใช่ไหมฮะ แต่พอดูไปอ่ะ เวลาคนมันสู้กันนะครับมันจะมีแบบ มี footwork คือมันจะมีช่องว่างช่องไฟของแต่ละคนที่แบบจังหวะในการที่จะแบบออกอาวุธอ่ะ มันไม่เหมือนกันใช่ไหมครับและไอ้จังหวะช่องว่างช่องไฟของเปยเหมียนน่ะ 3A ขอเวลาแค่ประมาณ1ยกอ่ะประมาณครึ่งยกอ่ะเขารู้ว่า เขาเจอแล้ว แล้วเขาโจมตีจังหวะนั้นหมดเลยแล้วไอ้เปยเหมียนมันทำไม่ได้อยู่ดีแบบเหมือนตัวเองกำลังจะ footwork เพื่อเตรียมตัวไปลุยอ่ะช่องว่างช่องไฟของเปยเหมียน 3A เจอแล้ว สายตรงแยบเตะอะไรอย่างเงี้ยผมเฮ้ย ยอดมวยคือแบบนี้นี่ คือยังเก่งนะครับแล้วก็แบบจับจังหวะเจอตอนยกแรกๆเห็นอาวุธเปยเหมียนโอ้โหสงสัยจะสู้ไม่ไหวมันเร็วเว้ยพอแบบท้ายๆกลายเป็นแบบ 3A แบบทำได้แล้วก็แบบมั่นใจนะครับสนุกมาก ยินดีกับ 3A ด้วย อุ้ยลืมคู่นี้ไป นะครับ kaderuotolo กับมุสตาปานะครับมุสตาปาเนี่ยสถิติเขาก็พอได้ kaderuotolo เนี่ยคือดูรู้เลยว่าแบบ การโจมตียืนสู้เนี่ยคือยังไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่า เหมือนที่ผมเคย คำพูดของดานิเอลคอมิเยนะครับถ้าคุณรู้ว่าคู่ต่อสู้ของคุณคนนี้ที่มาสู้คุณคือแบบ นอนสู้เนี่ยนอนปล้ำเนี่ยคืออย่างเก่ง เนี่ยไอความยืนสู้เก่งของคุณเนี่ยมันจะลดลงไปทีเลยครึ่งนึงเพราะคุณจะพะวงว่าเมื่อไหร่คู่ต่อสู้คุณเนี่ยจะมา takedown คุณจะมาจับคุณกดนะครับ มุสตาปาเนี่ย ตั้งใจมาผมว่าทีมงานเขามาเขาคิดว่าเขาน่าจะสู้ได้ยืนสู้น่าจะสู้ได้แต่มันมีความกังวลตรงนี้อยู่แล้วอยู่ดีลูโทโร่มัน overhead ขวาฟึบเข้าไปปั้ง แล้วเข้าไปซ้ำนะครับซ้ำเสร็จไอ้มุสตาปากอดขาซ้ำไม่ได้ปุ๊บคราวนี้เข้าไป BJJ ที่ตัวเองถนัดจับไปล็อกคอ D'Arce ใช่ไหมฮะ triangle ตอนแรกคิดว่าแบบไม่แน่นอะไรอย่างเงี้ยสุดท้าย tap นะครับ tap แล้วมุสตาปารู้ตัวแล้วว่า ผิดหวังในตัวเองมากรู้สึกว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะครับทีมงานก็แบบผิดหวังแดนนี่คิงการ์ดก็เหมือนกันพอโดนกิโยตินไปปุ๊บทีมงานสองคนคือนั่งก้มหน้า กับเวทีเลยคือแบบ ผิดหวังอ่ะคิดว่ามันน่าจะทำได้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ต่อมาก้องธรณี กับ ทาเกียคาริลอฟนะครับก็ต้องบอกว่า ทาเกียเนี่ยกลายเป็นว่าแพ้มวยฝีมือฮะทำอะไรก้องธรณีไม่ได้ก้องธรณีเป็นมวยที่ตั้งรับเหนียวแน่นแล้วก็มีแข้งซ้ายหนักๆครั้งนี้วางแข้งซ้ายหาจังหวะเจอเนี่ย สวยตลอดใช้ตลอดทาเกียแหย่งไปเลยแล้วเข้าไม่ติดชกเสร็จทาเกียใส่หัวว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ แล้วต่อยมวยแบบก้องธรณีต่อยมวยแบบไม่ได้บูมากอดทนตั้งรับใช้จังหวะฝีมือเนี่ย ก้องธรณีก็ถือว่าต่อยยากอยู่พอสมควรนะเห็นทาเกียแล้วก็แบบสงสารนะครับเพิ่งมีลูกโหไปจูบลูกก่อนขึ้นเวทีคิดในใจแล้วทาเกียนี่คือแบบ คล้ายๆรถถังเลยนะครับผมว่าทาเกียเนี่ย ไม่รู้ว่าจ้างนักโภชนาการหรือเปล่าทาเกียชั่งน้ำหนักไม่ผ่าน แล้วก็แบบ อารมณ์แบบไปเทียบกับจาคอบสมิธคือเรื่องเนื้อตัวคือแบบไม่ได้มีกล้ามเนื้อมากแต่ว่าลดน้ำหนักไม่ลงแล้วคล้ายๆกันนะครับก้องธรณีเป็นไง เข้าอันดับได้ยังทุกคน ได้แล้วมั้ง แต่ไม่รู้จะประกบใครในอนาคตนะครับ มีเท่านี้ จบนะครับในความคิดของผมคู่รองมันทุกคู่แต่คู่เอกไม่น่าเลยนะครับถ้ามาริคินเนี่ยโชว์น็อกเฮฟวีเวทไปเนี่ย ก็อาจจะมันกว่านี้ได้นะครับ ด่านต่อไปของเราโอ้ยลืมพูด เดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยว่ารถถังเยอะเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดู ONE 169คนเต็มลุมพินีแล้วผมเชื่อหมดใจว่าเป็นเพราะฝีมือรถถัง นะครับถ้าไม่ใช่รถถังผมคิดว่าสนามไม่เต็ม 169 เต็มลุมพินีครับ แน่นๆเลยมาริคินก็เป็นคนที่ดังในเมืองไทยนะพอหมดรถถังปุ๊บมีคนลุกแค่นิดนึง ออกไปสัก 5% ยังมีคนรอดู มาริคินอยู่นะครับ ด่านต่อไป ONE 170 24 มกราคม ศุกร์เย็นนะครับ จะเป็นปีใหม่ที่ยิ่งใหญ่มากๆทุกคนช่วยกันนะครับผลักดัน เอาตั๋วให้เต็มให้ได้ ตามแผนแล้วเนี่ยเขาพยายามจะจัด ONE ลุมพินีใหญ่เนี่ยปีหนึ่ง4ครั้งนะครับและถ้าภาพของเราเนี่ยถ่ายทอดไปเนี่ยว่าแบบ คือมันสม่ำเสมอไง4ครั้ง Impact 4ครั้ง Impact เขาหวังว่าเขาจะจัด Impact ทุกๆ3เดือนนะครับ ถ้าทำได้เนี่ย สเกลมันจะใหญ่ขึ้น แล้ว มันจะไปได้ไกลกว่านี้ ช่วยๆกันนะครับผม วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณและติดตาม สวัสดีครับ